สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเอ่อลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวค่ะ สูตรนี้นะคะ หลุดยับเยินนะคะ แอดก็จะลงจนกว่ามันจะเข้านู่นละค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันก็งวดก่อนนี้มันไปชนกับเลขดับนะคะ พี่แกก็ให้ดับแม่นอยู่นะ แล้วก็ชนกันกับดับแอดนะคะ แต่แต่ แต่งวดนี้มันน่าจะมาตำแหน่งอื่นนะคะ เหมือนมันกำลังเดินนะคะ มันเหมือนมันกำลังเดินคู่กับเก้าเนาะ เอามาดูกันนะคะคำเตือนของทางช่องทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ แต่ขอให้ทุกคนดวงดีแตกสี่ตัวตรงนะคะ ทุกคน เอามาดูกันเลยนะคะ งวดก่อนนี่สี่นะคะโอ้เป็นอะไรที่น่ามั่นใจมากนะคะ มีสี่มีห้ามีสองนะคะ ตอนสูตรมันให้แอดนะคะ มีสี่มีห้ามีสองค่ะทุกคนดูมันนะคะชุดสี่ตัวมันให้เจ็ดห้าสี่สองใช่ไหมคะ คือมีเจ็ดกับมีสองที่มันมาใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้นะคะสองเจ็ดเก้าหกสองนะคะ แต่ตัวเด่นมันให้แอดสี่นะคะ สูตรมันให้สี่ค่ะ มันจะให้สองก็ไม่ให้ให้เจ็ดก็ไม่ให้นะคะ คือมันต้องเลือกเอ่อหนึ่งในสี่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวไหนเด่นสุดนะคะแอดก็จะเอาตัวนั้นมานะคะ แล้วสี่บังเอิญว่าเด่นมากๆเลยนะคะ เอ๊ะหรือมันจะไปวันพุธ วันพุธนี่ห้าก็เด่นนะคะ ตีคู่กันมาเลยนะคะสี่ห้าหกเนี่ย จริงๆได้สี่ห้าหกตีคู่กันมาเลยนะคะแอดก็เออเอาแล้วคราวนี้นะคะ เสมอกันซะด้วยนะคะ เอาเสมอกันก็เลือกตัวนี้แล้ววะคิดในใจเนาะเอาลองดูพินิจพิจารณากันดูเม็ดเดียวนะคะ ติดดับใครไม่นอนะคะ ขอดับสายแข็งหน่อยนะคะ ว่ามันจะติดดับไหมนะคะ โต๊ะโต๊ะโต๊ะใดเลยว่าสันติดดับว่าสันเอาเยอะเฝ้าเนาะเบิ่งตัวมันหลุดซะก่อนจ้ะ เอาก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเมาสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ กำลังเอ่อ แต้มสามตัวนี้มันได้แต้มสองตัวทำไม่ได้นะคะ เพราะว่างวดก่อนนี่มันหลุดนะคะ ก็เหลือแต้มสามตัวโอ้ยแอดบอกโอ้ยพัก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 ก่อนเมาเลข <laughs> เมาเลขนะคะ พักสมองก่อนนะคะ มาอัดคลิปอันนี้ให้ทุกคนก่อนนะคะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ถ้า แต้มนี่อาจจะยังไม่ได้นะคะ แต้มชุดสรุปเย็นนี้เพราะว่าโอ้แอดมึนอ่าใครมีแต้มนะคะ ก็เตรียมแบ่งปันนะคะแอดเชื่อว่าใน ยี่สิบห้า ชุด หรือว่า สามสิบหก ชุดบนนี้มันเข้าแน่นอนนะคะ แต่ว่าแอดจะตัดถูกไหมนะคะ อันนี้ เอฟ ซี ลองพินิจพิจารณา แล้วก็ชุด ยี่สิบห้า คู่นะคะ ชุด ยี่สิบห้า คู่ยังไม่นิ่งนะคะแอดยังจับปักหลักไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งทดลองสองงวดเนาะงวดนี้งวดที่สองนะคะ แอดก็เพิ่งคิดสูตรขึ้นมาได้นะคะ สูตรเอ่อยี่สิบห้า คู่ล่างเนี่ยค่ะ ให้มันอยู่ล่างนะคะ ตอนนี้มันอยู่ล่างแล้วค่ะตำแหน่งมันมาแล้วนะคะ ไม่ตามสูตรเพียงแต่เราจะดักปักหลักเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำไม่ได้ค่ะ ยังมึนอยู่ว่ามันเดินตำแหน่งไหนนะคะ เอาก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ช่วยกันนะคะ ใครมีแต้มนะคะ เตรียมแต้มเลยค่ะ แต้มสามตัวแต้มสองตัวนะคะ เตรียมไว้แบ่งปันเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าแต้มแอดหลุดค่ะแอดก็ยังทำไม่ได้ แต่ก็เดี๋ยวจะคิดนะคะ ค่อยๆคิดไปนะคะหัวสมองปลอดโปร่งก็ตอนนี้ตื้อหมดเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ โอ้เหนียวแน่นน่ารักแท้แม่ๆอ่าทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ น่ารักเนาะแตกสามตัวแตกสี่ตัวนะคะ ขอให้แนวทางเราหมันๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะแอดก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี เด้อจ้ะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะหนึ่งกำลังใจเนาะหนึ่งกำลังใจจากทุกท่านนะคะ นี่แหละค่ะ ก็มอบน้ำใจให้กันนี่แหละก็ยังว่าบ่ขอยังมากก็ยังว่าคนเฮาเนาะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ ช่องของแอดนี่เน้นเน้นแบ่งปันพูดคุยกันมากกว่านะคะ แชร์กันมากกว่านะคะ เพราะว่า โอ้ยเจ้าของเจ้าของช่องก็ไม่ได้เก่งเลยนะคะ แต่ว่าชอบทำตัวเลขนะคะ คิดสูตรพิสดารออกมาให้ เอฟ ซี ได้ปวดหัวแต่ละวี่แต่ละวันนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็ตัดเอานะคะ บางท่านตัดแม่นเนี่ยตัดแม่นนะคะ ตัดแค่ไม่กี่คู่เองนะคะ เอ้ามาช่วยกันเด้อชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ช่วยแม่ๆเพิ่นตัดผู้ใดเพิ่นตัดบ่เป็นก็อันถาเบิ่งเพิ่นสิตัดแนวใดมีแต้มให้ตัดอะไรเราก็ค่อยๆศึกษาไปเนาะ เราจะได้แบบว่ารู้ไปด้วยนะคะ รู้ไปด้วยว่าดูทิศดูทางดูตัวเด่นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไปอย่างเดียวมันหลุดมาเราก็เสียนะคะ เราก็ต้องดูดูทิศทางเลขด้วยนะคะ ทิศทางเลขแต่ถ้ามันดังมากๆก็ ก็เบาๆราคาลงค่ะเบาๆราคาลงนะคะ ตัวเลขไหนที่ชนกันเยอะๆนะคะ มันมันเป็นตะล็อกกินอีหลีค่ะเนาะเหมือนแปดงวดที่ผ่านมาวู้ยชนกันสูตรชนกันจริง ๆนะคะ อันนี้ต้องต้องต้องแบบไอ้นี่เลยนะคะ แต่มันมาจริง ๆนะคะแปดหนึ่งเนี่ยมันไปข้างหน้านุ่นสายอุบลผู้แล้วเพิ่นยิ้มหวานเจี๊ยบอยู่บนตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสายอุบลยโสแถวผู้แล้วแถวอำนาจผุนโอ้ยดีใจนำดีใจด้วยนะคะเพิ่นหาจอบเอาแต่เลขกันดังๆได้เยอะเนี่ย มันจะชอบไปออกข้างหน้านะคะ เลขดัง ๆ ไปออกหกตัวข้างหน้า ล่างหกตัวนะคะ ไอเราก็สี่ตัวเนาะไม่ได้กันนะคะอ่านี่แหละค่ะ เตรียมช่วยกันนะคะ เดี๋ยวแอดทำก่อนนะ เมาเมาตัวเลขค่ะมึนมืด เมื่อยเขียนนี่เลยเฮ้ยไอไอสามตัวนะแอดก็ทำให้ดูนะคะ ก็ช่วยกันตัดนะคะ แล้วแอดงวดก่อนนี่แอดไม่ได้ลงดับให้นะคะ ก็คือทำชุดเต็มให้ตัวเองให้ให้ เอฟ ซี ดูว่าเออนี่ถ้าไม่ตัดดับมันจะได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะสำหรับชุดสามตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดตัดดับนะคะ บางครั้งดับไม่อยู่นะคะ เราก็จะตายอีกเหมือนเดิมนะคะ มันก็หลายสิ่งหลายอย่างเนาะสามตัวนะคะ เพราะว่ามันโยงกันค่ะทุกคน แต่เราก็อยากจะตัดให้มันเหลือน้อยๆนะคะ เผื่อบางทีมันมาเป็นโต๊ดนะคะ สูตรนี้นะคะสามตัวนี้ถ้าหลุดมันจะเป็นโต๊ดทันทีนะคะ ถ้าถ้าแอดคิดว่า ถ้าหลุดมันจะไม่ได้หลุด หลุดอาจจะหลุดหลักร้อยหรืออะไรที่ว่าหลุดนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นไปไปโยงไปเป็นโต๊ดนะคะ แต่ถ้าตัดเราตัดนะคะ ตัดแล้วได้น้อยนะคะ ได้ตัวโต๊ดพอดีนะ มันมันก็น่าคูณหกหางเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าเราก็ตัดไม่ได้มันเยอะผู้ใดตัดเก่งๆก็ตัดซอยกันเด้อจะตัดซอยหมู่เพิ่นให้มันเหลือหน่อยตัวค่ะช่วยกันค่ะ ทุกคนเด้อเอาอยากได้แล้วก็ต้องช่วยกันล่ะค่ะ เก่งออกมาค่ะ เก่งออกมานะคะ คัดออกมาค่ะ ตัวไหนดับตัวไหนอะไรบ้างตัดไปตัดมาคือแอดได้ตัด แอดเป็นมือตัดที่แม่นนะคะ เป็นมือตัดที่ตัดแล้วออกนะคะแอดเลยไม่อยากตัดให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปตัดสินใจกันเอานะคะ หลายๆท่านนะคะเพิ่นก็เอาตัวเด่นไปตัดเอ้ยเอาตัวดับไปตัดนะคะ เอาหลักร้อยไปตัดนะคะเขาก็จะเหลือแค่ไม่กี่ชุดนะคะ ชุดสามตัวแอดเชื่อว่ามีท่านทำหลายๆท่าน <laughs> เพิ่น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 วิเวกอยู่เพิ่นลบวิเวกอยู่ค่ะ เพิ่นบ่กล้ามาบอกหมู่ค่ะ กลัวบอกแล้วแบบตัดผิดนะคะ อันนี้ได้ก็ได้ได้ก็ได้โลดเนาะ เจ็บก็ บ่ปาก <laughs> อาซีนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ก็หลุดไปนะคะ มาดูงวดนี้นะคะหกนะคะ ทุกคนหกนะคะนี่หกห้าเก้านะคะหกห้าหกเก้าหกเก้าห้าศูนย์งวดนี้มันให้หกนะคะ ซึ่งชนดับใครไม่นอนะคะ แต่ว่าแอดมันไปชนดับหลักสิบนะคะนี่แอดไม่กลัวนะคะ แอดบุยาน เพราะว่ามันเด่นนะคะ เด่นอีกแล้วค่ะสี่ห้าหกแอดเด่นมากเลยนะคะ ทุกคน เด่นมากๆแต่ถ้าเจ้าแม่ก็ทำไมเจ้าแม่ไปเด่นเจ็ดศูนย์ โอ้ย เอาสูตรเจ้าแม่ก็สูตรเข้าเนาะคนละสูตรกัน <laughs> สูตรไผสูตรมั่นค่ะ สูตรไผสูตรมั่นนะคะนะ เอฟ ซี เพิ่นแหงเหนียวแน่นอยู่เด้ เอฟ ซี เจ้าแม่ อ่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์นะคะ ตอบคอมเมนต์เด้ออ่ามาดูนะคะตำลาวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่เจ็ดนะคะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ สูตรเม็ดเดียวให้ไปที่หกค่ะหกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ ซึ่งนะคะงบน้อยให้หกหก หกห้าแล้วก็หกเก้านะคะ แต่แอดเขียนผิดหวยว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นสุกมือบ่จ้ะ หกหกเบิ่งดิล่ะแอดจะเขียนหกห้าแล้วก็หกเก้านะคะ หกห้าแล้วก็หกเก้านะคะ แต่นะคะหกห้า หกห้า สองตัวเลยนะคะ อันนี้ชุดสามตัวก็หกห้าเก้านะคะ แล้วก็หกห้าเก้าศูนย์นะคะอ้าว แคปพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ ผิดพลาดตรงไหนนะคะแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ จากจวงล่วงเกินตรงไหนก็ขออภัยเด้อค่ะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ กับ เอฟ ซี ทางช่องเด้อจ้ะ พึ่งพาอาศัยกันค่ะทุกคนนะคะ เราอารมณ์ดีเนาะตัวเลขเราก็จะได้เข้านะคะ ทุกคนเนาะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันมาแบ่งปันกันนะคะ ช่องแอดนะคะ ไม่ใช่เซียนนะคะ ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังนะคะ โอ้ยฟันปูปีปูปะ ฟันจางได้เจ้าของสูตรยังสิตายอยู่จ้ะเอาลองดูนะคะ ถ้ามีตัวชอบตัวอะไรก็ลองดูค่ะ บางครั้งบางคราแอดก็ยังสับสนสูตรแอดอยู่นะคะ มันมีสูตรดีๆในมือเยอะค่ะ แต่บางครั้งแอดมึนค่ะ เมาสูตรค่ะ เมาสูตรบางครั้งก็ทิ้งสูตรดีๆไปเยอะค่ะ ก็กลับมาหารื้อใหม่นะคะ รื้อใหม่ เอาไปแล้วเด้อค่ะ ขอให้โชคดีลองดูค่ะ จะเป็นตะคือบอค่ะ เป็นตะชนไหมคะ หกนะคะ ทุกคน เอาลองดูมันจะมาไหมนะคะหกนะคะ โอ้เด่นอยู่ได้สี่ห้าหกแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเด่นอยู่ค่ะ เด่นอยู่ เด่นแอดนะคะ แต่ว่าลาวพัฒนาไม่รู้จะเด่นกับแอดไหมนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ โชคดีเอาไปดูเป็นคอนเทนต์ไปก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ คอนเทนต์ไปก่อนนะคะ ดูสถิติเลยค่ะ หลุดยับเยินเลยนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ